นี้เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆกันมากมายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกกันหน่อยดีกว่าว่ากิจกรรมของเราในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างค่ะสำหรับในส่วนของกิจกรรม เดี๋ยวเราจะมีการ present ในส่วนของ Product นั่นเองนะคะ เราจะมีการแบ่งบูธออกมาค่ะ เป็นบูธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Product นะคะ จะเป็น Son แล้วก็จะเป็น Analog Mixer รวมถึงค่ะจะมี iLife แล้วก็จะมี DLD นะคะไอ้ GLD นะคะกับในส่วนของรุ่นใหม่ GLD 112 ค่ะ แล้วก็ Product ใหม่นะคะในส่วนของ QU16 แล้วก็ ME1 อีกด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ หลังจากที่เรามีการ Presentation เสร็จแล้วในส่วนของ Product นะคะ ก็จะมีในช่วงท้าย เราก็จะมีการจับของรางวัลรวมถึงค่ะ จะมีการโชว์ดีเจมันๆด้วยนะคะ จะเป็น DJ โชว์จากทาง Son Product by In Ear Beat นั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของของรางวัลมาบอกกันหน่อยว่าของรางวัลของเราค่ะวันนี้มีมูลค่ารวมสูงสุดถึง 220,000 บาทนะคะ ก็จะมีของรางวัลทั้งหมดนะคะ 15 รางวัลด้วยกันค่ะ จะมีหูฟังในส่วนของ Son XD 253จำนวน 5 รางวัล แล้วก็จะมีรางวัลเป็น DJ Mixer รุ่น Son 22 จำนวน 10 รางวัลสำหรับใครที่ยังไม่ได้เขียนคูปองนะคะ อย่าลืมค่ะ เขียนคูปองกับน้องพริตตี้ของเราบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายเรามีการจับรางวัลแจกกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับของรางวัลของเราวันนี้ มูลค่าสูงสุดถึง 220,000 บาท ไม่อยากให้พลาดนะคะ อย่าเพิ่งรีบกลับอยู่ในถึงช่วงท้ายเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราจับรางวัลกันค่ะ เราก็จะมีการโชว์ดีเจด้วยสำหรับดีเจของเราในวันนี้จะมีมาด้วยกันนะคะถึง 3 คน 3 แบบ 3 สไตล์ค่ะสำหรับดีเจก็จะมี DJ What That Fox นะคะ ซึ่งเป็นแชมป์การแข่งขัน DJ Scratch แผ่นระดับประเทศด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่ม CMYK กลุ่มนี้เขาก็จะเป็นกลุ่ม DJ นักจัดปาร์ตี้อันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ แล้วก็จะมี DJ King Kong นะคะ เป็นเจ้าของค่ายเพลง Zoo Studio แล้วก็เป็นสุดยอด DJ แนว drum and bass ของประเทศไทยด้วยสำหรับใครนะคะในช่วงท้าย อย่าลืมค่ะ อยู่สนุกกับเราก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มบริการให้ด้วยด้านหน้า บอกได้เลยค่ะว่าวันนี้นะคะคุณจะได้รับข้อมูลไปแบบจุใจรวมถึง จะได้รับความสนุกสนานจากงานของเราในวันนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันต้องขอเรียนเชิญมิสเตอร์อัลฟอนโซ มาติน COO ค่ะ ขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
Hello, สวัสดีครับ everybody. First of all, thank you for coming in holidays, Sunday. I know that the